ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ Kuko Teeth มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เซเว่น Windows แปด รวมถึง Windows สิบ ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำ ความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีน รูปทรงสวยหรู คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่าย เหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป Flexi ถังขาตั้งเหล็ก และโปรแกรมใบมีดรุ่นใหม่ และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีกสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น และสติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ โดยสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสามสิบ ราคาเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท สนใจสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านตัดสติกเกอร์ แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติกเกอร์อีก สองหมื่น กว่าลาย ลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกท่าน ถ้าท่านติดปัญหาเมื่อไหร่เราจะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลหรือ TeamViewer ให้ท่านได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เราบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่ง ถ้าเป็นในกรุงเทพเราจัดส่งให้ท่านถึงที่พร้อมติดตั้งและสอนฟรี ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ Kuko Teeth มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เซเว่น Windows แปด และ Windows แปดจุดหนึ่ง ทำงานเรียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้อย่างแม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน ยู เอส บี สี่ สี่จุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสันรูปทรงสวยหรูคล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้งเครื่อง พี ซี และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมให้ยุ่งยากอีกต่อไป โอ้แถมฟรีขาตั้งเหล็ก พร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็ก และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติ๊กเกอร์ให้อีกสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติ๊กเกอร์แบบเป็นม้วนได้ โดยสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่น ถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสามสิบราคาเพียง สองหมื่นแปดพัน บาท สนใจสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านตัดสติ๊กเกอร์ แล้วยังตัดสติ๊กเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้า สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติ๊กเกอร์ให้อีก สองหมื่น กว่าลาย เพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันที ประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน งานของท่านติดขัดเมื่อไหร่ ทางเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้ท่าน ด้วยโปรแกรม TeamViewer ควบคุมคอมระยะไกลให้กับทุกท่านด้วยทันที สนใจสั่งซื้อสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด